สวัสดีค่ะ ชื่อฟองน้ำค่ะ ชื่อจริงพิมมุกประพันธ์โรจน์ค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นม.6 สายวิทย์คณิต โรงเรียนตราตการคุณค่ะ และก็อยากเข้าคณะแพทย์จุฬาค่ะ ก็คือความจริงหนูอยากเป็นหมอตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เพราะเหมือนอย่างเวลาเราไปหาคุณหมออย่างเงี้ย คุณหมอเขาก็สามารถแบบช่วยเราให้หายจากอาการป่วยได้ ก็เลยคิดว่าโตไปก็อยากจะเป็นเหมือนคุณหมอบ้าง อยากเป็นแบบฮีโร่สำหรับคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากเข้าคณะแพทย์ ก็ตอนม.ต้นตอนแรกเรียน N Concept ก่อนค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้วางที่จะเข้าหมอรอบหนึ่งค่ะ แล้วพอขึ้นม.ปลายมาก็เริ่มมาสนใจเรื่อง TCAS รอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่โค้ชเขาก็เลยแนะนำว่ามีคอร์สของ InterPass อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเป็นแพ็คติดหมอรอบหนึ่งอันนี้มันเป็นแพ็คใหญ่เลย แล้วคือมันมีครบทุกคอร์สที่ต้องใช้เข้าหมอรอบหนึ่งเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจลงคอร์สนี้ค่ะ ก็แพ็คนี้นะคะ คือมันมีครบมากตั้งแต่ IELTS แล้วก็มี SAT ให้ด้วยค่ะ มี BMAT ด้วย แล้วก็มีแบบสำหรับ Portfolio แล้วก็ Interview ด้วยค่ะ ก็เลยคิดว่าแพ็คนี้เหมาะมากๆค่ะ แล้วก็ที่หนูเลือกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวหนูเองอะเป็นคนชอบทำกิจกรรม มีกิจกรรมเยอะอยู่ค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับรอบพอร์ต แล้วก็ชอบภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ก็เลยเลือกรอบนี้ค่ะ แพทย์จุฬานะคะ อันแรกก็คือต้องเป็น GPAX ของโรงเรียนค่ะ ซึ่งเขากำหนดเอาไว้ว่าต้อง 3.5 ค่ะ ตอนนี้หนูผ่านแล้วได้ 3.99 ก็คือยื่นได้แล้ว แล้วก็มีคะแนน IELTS ค่ะ หรือว่าอาจจะเลือกเป็น TOEFL หรือ CU-TEP ก็ได้ แต่ว่าหนูเลือก IELTS ค่ะ ก็จุฬากำหนดว่าต้อง 7 ขึ้นไปค่ะ ก็ได้ overall 7 ค่ะ ได้ speaking กับ listening 7.5 ค่ะ แล้วก็ reading 7 แล้วก็ writing 6 ค่ะ แล้วก็เหลือ BMAT ค่ะ รอบสอบเดือน November นี้ค่ะก็จุฬาเขาไม่ได้กำหนดเกณฑ์ BMAT นะคะ แต่ว่าเขาจะแรงเอา 60 คนแรกค่ะ แล้วก็จะมีแบ่งน้ำหนักของแต่ละ section ไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็จะเป็น Interview กับ Portfolio ค่ะ ก็ความจริงหนูเริ่มเรียนตั้งแต่ Preinter เลยค่ะ แล้วก็มาเรียนคอร์ส IELTS All in One ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย Advanced IELTS ค่ะ ก็คือเรียนทุกคอร์สที่ InterPass มีของ IELTS เลยค่ะ ในแต่ละคอร์สนะคะ มันก็จะมีเป็น course book มี workbook แล้วก็มี Simulation Test Book แล้วก็มี Memologic เอาไว้สำหรับอ่านศัพท์ค่ะ ซึ่งตัวหนูคิดว่าคือที่ InterPass มีแบบฝึกหัดให้เยอะมากๆค่ะ รวมถึงมี Test Bank ให้อีก 10 ชุดด้วยค่ะ หนูคิดว่ามันจำเป็นมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปสอบว่าเราจะต้องฝึกให้แบบชำนาญกับตัวข้อสอบอะค่ะ อย่าง part listening อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีไฟล์เสียงเตรียมไว้ให้เรียบร้อยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยค่ะ ที่อีกอย่างที่ชอบเลยคือ part speaking กับ writing อะค่ะ ปกติมันจะมีปัญหาเพราะว่าไม่มีคนตรวจให้ค่ะ แต่ว่าที่ InterPass ก็คืออย่าง writing ก็คือส่งได้ไม่จำกัด แล้วก็คือติวเตอร์ก็ตรวจให้ละเอียดมากในแต่ละ writing อะค่ะ แล้วก็เหมือนประมาณ band score ให้ด้วยว่าถ้าเขียนแบบนี้น่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยค่ะ แล้วก็ speaking ก็คือส่งไปทาง LINE อะค่ะ แล้วก็เหมือนติวเตอร์ก็คือจะตรวจให้ว่าพูดอย่างนี้ผิดตรงไหนหรือว่าควรจะแก้ยังไงเนี่ยค่ะ หนูก็ชอบตรงนี้มากๆเลยค่ะ หนูเข้าเกือบทุกอันเลยค่ะที่เหมือนเกี่ยวกับ IELTS ของ InterPass ค่ะ อย่างติวโค้งสุดท้ายหนูก็เข้าค่ะ หลังที่จบวันติวก็คือ InterPass จะมี simulation test ให้ค่ะ แล้วก็มี mock speaking ให้ด้วยค่ะ ตอนนั้นหนูก็ได้ mock กับ teacher Jason คือเหมือนของจริงมากค่ะ มันแบบเหมือนช่วยเราเตรียมตัวได้มากๆ เอาเป็น Writing ก่อนค่ะ เพราะว่ามีปัญหามากเรื่องการ manage เวลาค่ะ แต่ว่าที่ InterPass ก็คือจะวางไว้ให้เราแล้วว่าเราควรจะทำ task 2ก่อน task 1 แล้วก็ควรจะแบ่งเวลาทำ outline กี่นาที แล้วมาเช็คอีกกี่นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูก็เอาไปใช้ในห้องสอบจริงๆด้วยค่ะ แล้วก็อย่าง part speaking อะค่ะ ก็คือเรียนกับ native speaker จริงๆด้วย แล้วก็เหมือนที่ InterPass ก็คือจะมีสอนว่า phrase หรือว่าประโยคไหนที่เราใช้แล้วมันจะช่วย up คะแนนของ speaking ได้ค่ะ ซึ่งหนูก็เอาไปใช้ในวันสอบจริงด้วยค่ะ แล้วก็คะแนน speaking ก็ออกมาแบบว่าดีมาก แล้วก็อย่าง part reading กับ listening อะค่ะ ก็คือจะย้ำตลอดว่าให้อ่านคำถามก่อนที่จะไปอ่าน passage อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเทคนิค skim scan แล้วก็หา keyword ของ passage อะค่ะ ซึ่งหนูว่ามันดีมากค่ะ ก็อยากจะฝากถึงคนที่อยากจะเข้าแพทย์รอบหนึ่งนะคะ หรือว่าคณะอินเตอร์อื่นๆนะคะ หนูคิดว่าถ้ามาเป็นนักเรียนที่ InterPass เนี่ยคือไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่ติวเตอร์แล้วก็พี่ทีมงานที่นี่เนี่ยดูแลนักเรียนดีมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนเขาจะคอยเหมือน follow up เราตลอดด้วยว่า ตอนนี้เราเรียนเป็นยังไงบ้างถึงไหน แล้วก็มีปัญหาอะไรไหมอะค่ะ แล้วที่ InterPass ถ้าเป็นนักเรียน InterPass เนี่ยจะมีเหมือนเป็น Line Academic อะค่ะ เวลาเรียนแล้วสงสัยอะไรก็ถามได้ตลอดเลยค่ะ